ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับเรามาย้ำโค้งสุดท้ายของพ่อสมหมายนะครับ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะนะครับว่าให้ตามเลขเซียนป่าเก้าให้หน่อยนะฮะ ครับ วันนี้พ่อสมหมายมีสามตัว มาให้ เอฟ ซี ได้ลองพิจารณาดูนะฮะ ครับตัวเลขของพ่อสมหมายคือจะเพิ่มคือเลขสามตัวนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเดี๋ยวเราไปสอบถาม
พอสมัยก็บ่เศร้าเลย
พ่อสมหมายก่อนนะครับผม
โอ้
เอ้าก็ยังว่าหาซื้อบนล่างก็ยังว่า
ป่วยไปไหนก็ไปเลยเดี๋ยวนี้ไปขายของคือเก่า
เออ ไปก็ได้คือเก่าหั่นล่ะเงินเนาะคันบ่ไปอยู่เรือนเขาบ่มีคนให้เด้
โอ้แม่
ครับ
หาผู้บนล่างมาซะ
หา
ซื้อบนล่าง
หาเงินนี่ไว้ซื้อบนซื้อซื้อบนล่างป่ะแม่
เอาพ่อก็บ่สำบายเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่น้เป็นหยังต้องมาถามคุณพ่อ
โอ
ค่ะ
อ่ะ
ดีว่าดีดี
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
โชคดี
โอ้ยลูกหลานก็บ่จักว่าพ่อป่วยเนาะอันพ่อเป็นอีหยังก่อค่ะ
อืม ปวดขาย่างไปก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ ไปไสก็ขี่แตรถเด้
อืม
โอ้ปวดขานะพ่อเนาะ
โอ้
เออ
ปานนั้นก็ขับรถไปซื้อของมาขายอยู่
เออไปทุกมื้อ
โอ้ยคือบ่พักเลยค่ะ
พุ่นผู้พาพัก
<laughs> คุณยาย
วันวันพระมารอบนึงเห็นพ่อไปจำศีลกับคุณแม่นะครับผม
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ครับวันนี้เลยได้มีโอกาสมาหาถึงบ้านนะครับผม
ค่ะ พ่อปวดขาบ่เออมันปวดแห้งเลยพี่น้องอัน
ปวดขา
โอ้บ่พักเด้แม่หาเงินซื้อบนล่างไป
หา
แม่สิออก
หาหาเงินซื้อบนล่าง
เออ หาไปหยังหาเงินว่าซั่นหาซื้อบนล่างว่าซั่นยายบ่พาพักเด้บ่พ่อ
ครับ
พักก็ได้
เป็นจังไดเลขพ่ออั่นมันอั้นแน่บ่
ห้วยมันก็ ขืนกันมาเรื่องเบื้องเพื่อนอยู่เนี่ยนะ <laughs> เลขเจ็ดสองก็ได้
เจ็ดสองเนาะพ่อเนาะดังมาก
แม่นแล้ว
เออ
เขาสู้งวดหลายเลขพ่อเนาะบนล่างสู้งวดเอาโลด
อืม
มันดังมันนี่มันสิออกอยู่ว่าได้รู้
จังว่ากันมันซื้อบ่ได้พ่อมีเพิ่มบ่
เออ เพิ่มก็ที่เพิ่มนี่นะ
โอ้มีเพิ่มแม่นบ่ค่ะ
เออ
เพิ่มสามตัวป่ะพ่อ
สามตัวตัดเอา
อืม
อืมตัวใดแน่พ่อน่ะ
สามเจ็ดห้า เจ็ดสามห้า สามห้าเจ็ด
เอ้าตัวเดียวกันนะครับเนาะกลับไปกลับมาเฉยๆนะพ่อเนาะ
อ้าวพ่อกลับให้บ่ค่ะ
เออครับ
โอ้สามสามหยังก็ค่ะตัวตรงมัน
ตัวตรงสามห้าสองตัวเด่น
ค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดห้า
อื ม
อันนี้เป็นพ่อคำนวณมาใหม่
เออคำนวณใหม่
คำนวณเป็นสามตัวบ่ครับพ่อ
คำนวณใหม่
เออ
สิว่าอันอีกว่าคำนวณใหม่
<laughs> บนล่างนั่นละ
บนล่างนะครับพ่อเนาะสามเจ็ดห้าใช่ไหมครับสามตัว
อืม
สามเจ็ดห้า
ครับผม
เจ็ดสามห้า
ค่ะ
สามห้าเจ็ด
อืม ไปขายของเขาถามแซวสะบ่พ่อ
อืม
ตามแถวซะ
<laughs> เจ้าเห็นใน YouTube เขาขอเลขแซวสะไปขายของ
จ้าเถื่อมันจะใส่ออกเลขอะไรซะเนาะ
ขายของก็ขายห้าบาทนั่นล่ะห้าบาทสิบบาทไปเรื่อยๆโน่นสาหน้ามวงบักปันเชียงแหวพุ่นล่ะ
อื
โอ้ขายทั้งมันเชียง
ม
เออขายไปสายนั่นเด้แม่
แหว ขายดีบ่พ่อทั้งนั้น
ครับ
ครับ
เอากับพ่อได้ขายอยู่ตัวละเขาเจ้าก็ซอยดีอยู่
ค่ะคุณพ่อเพิ่นเพิ่นขายเป็นคล้ายๆว่าพุ่มพวงเนาะเอาตัวเลข
เออ
เป็น
อัพไปห้าบาทสิบบาทแต่ละอย่าง
เป็น
แต่ว่า
ส่วนมากเป็นขาประจำนะพ่อเนาะ
เออค่าประจำมันหลาย
สี่สิบปีแล้วเนาะตาขายอยู่
อู้ขายมาสี่สิบปีแล้ว
เออบ่แม่นธรรมดาเด้ปะโธ่
หา
ขนาดขนาดเจ็บขายังบ่เศร้า
เออบ่
หาเงินซื้อบนล่างเนี่ยสี่สิบปี
โอ้ยพักแน่ค่ะรักษาสุขภาพเป็นห่วงเด้อพ่อเด้อ
นี่
แต่พ่อได้ตัวดีแฮงบ่พักเลย
ครับ
มือมือมืออื่นเช้าไปขายอีกบ่ค่ะ
ไปจ้าลูกบ่ไป
ไป
โอ้พ่อออกไปขายของตีใดฮอดตีใดคะเนี่ย
ออกตีสี่ ฮอดพุ่นกะ
อืม
แต่งของแล้วก็ตีห้าพอดี
อืมไปขายแจ้ง ไปขายแจ้งพอดี
ซุ่มซื้อก็สำคัญสำคัญว่าได้ไปจอดมาซื้อรถ
โอ
มาซื้อรถ <laughs>
้
เลยบ่เศร้าขายเลยขายดี
เออมาเช่าขาย
เอา
จอดรถปุ๊บนี่คนมาลุมซื้อเลยนะพ่อเนาะ
<laughs>
ว่าลุ่มจังไดเขามาดักเอาเลขน้ำพ่อเนาะค่ะ
อืม
ครับ โอ้เดี๋ยวนี้
เออ
ลงจากรถไม่ได้เลยนะครับแล้วเขาขอเลข
อืม พ่อเป็นผู้ขับรถให้แม่ขายอยู่ท้ายรถเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะอุดหนุนพ่อได้นะคะไปขายใส่ค่ะมืออื่น
มะม่วงนนซาเนาะ
น้ำม่วงโน่นสาน้ำม่วงนี่ล่ะ
อืมไปโน่นสาหน้าม่วง
โนนสานาม่วง อำเภอประจักษ์เนี่ยแหละครับพ่ออ
เออเนี่ยแหละ
โอื
มครับผม
้อุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะเห็นคุณแม่ไปขายยามมื้อเช้าเนาะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่ว่าอั่น บนรางสิมาแล้วฝ้าวไปขาย มัน มักเนาะพ่อเนาะพ่อเป็นผู้ว่างสูตรเองบ่ค่ะ
ว่างเองเฮ็ดเฮ็ดเอง
โอ
อืม้ พ่อไปเรียนสูตรมาแต่ไสค่ะเนี่ย
จากมันยังมาในตัว
มันมาในตัว
ของเก่า ของเก่าไปได้มาในตัวเฮาเองเลยเฮาว่างเองเลย
เออ
ครับ
เข้าตลอดบ่พ่อ
ก็หาหลุดมันก็หลุด
อืมแต่ว่าช่วงนี้เขาดุ
เออช่วงนี้ก็เข้างวดนี้ก็ คิดว่าล่างนี่เป็น เป็นเก้าสองมาละ
หึเก้าสอง
ล่าง
ล่างเก้าสอง
ล่าง เก้าสองสองเก้า
ที่บนบนนี่สิย่านเป็น
คือ
สามหา
สาม
เจ็ดหาไปเนี่ย
อืม
สามห้าเจ็ดห้าเอ้าตรงเลขสามตัวพ่อบ่ค่ะน้องขอเบิ่งแหน่เพิ่นเขียนเบี้ยน้อยหน่อยพี่น้อง โอ้ยแอดสิไปหลอกให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
ครับ
<laughs> คือมัน
โอ้นี่อันลอกใส่ไว้เขียนเขียนไว้จังสี่บ่ค่ะ
เออเขียนไว้เป็น้ตัวให้ตะ
โอ
โอ้ยเอา
เบิงไปสิ
โอ้เพิ่นเขียนใส่กระดาษน้อยๆไว้
ครับ
สามเจ็ดห้าบ่ค่ะ
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
เอาขันเจ็ดสองซื้อบ่ได้เอาสามเจ็ดห้า
เจ็ด เออ
ตัวใดกระดังของพ่อนี่
ส่วน ส่วนล่างนี่น่าจะมาเก้าสองใช่ไหมพ่อ
ไปว่าอย่างมันเก่าสอง
โอ
พ่อคือมั่นใจเก้าสองค่ะ
้ อืม
มันเป็นอะไรเนาะมันกามาอังสันเนี่ย
อืมมาตามสูตรเลย
อืมมันจะ จะว่ามันจะมาเก่า
เม็ดเดียวเลยบ่ค่ะล่างนี่
หลัง เอาเม็ดเดียว
เฮ็ดไปโลดเฮ็ด
เก้า
เก้า
ว่า
สอง
สอง
ไปเบิดซุโต
บนก็เจ็ดเม็ดเดียว
ฮะ เจ็ดอะไรพ่อ
บน
บนมาเจ็ด
มันมาเก็บเขาก็บ่ขายดอก
เจ็ด
อืมมามาเจ็ดเขาไม่ขาย
เจ้ามือย่านค่ะทุกงวดนี่เจ้ามือย่านเลขเจ็ด
อีหลีเด้อ
<laughs> อืม
อืมหาซื้อนี่บ่ได้เกี่ยงค่ะ
เจ้า
บนมาเจ็ดล่างนี่พ่อมั่นใจว่าเก้าสองสองเก้าพี่น้อง
อืม
อย่าบ่บ่มาย้ำเนาะ
เอากลับหัวให้หน่อยครับหกสองเก้ากับหก
กลับหัวได้บ่บ่นี่
รับได้ด้วยกัน
เนาะเก้าสองหก
อืมกลับหน่อยครับ
เออ
สองเอาง่ายๆเนาะ
ครับ
ง่ายๆอยู่ว่า
รับได้
ค่ะเก้าสองกับหกสองค่ะท่านผู้ชม สามตัวพ่อเพิ่มให้เลยสามเจ็ดห้ากลับไปกลับมาอยู่เนาะ
สามห้าสามก็
ตัดตัด
ค่ะ
ซื้อ
สามห้า
ซื้อตัดซื้อเอา
ออกเอาโลด
มาสองตัว
ครับผม
อืม
ตัดซื้อเอา
ตัดซื้อเอาเพราะว่าเจ็ดสองนี่จังได้ก็ซื้อบ่ได้เพราะว่า ก็ซื้อบ่ท่านหมู่คือกันดังหลายเนาะพ่อเนาะดังคาม
ซื้อแล้วเขาก็คืนเลยดิ
ทั่วประเทศเลยล่ะ
คือ คือว่ามันสิบ่ดังเลขตัวนี้
เนาะหนูก็ว่า
มา
อืม
มาแต่
จะ
มันสิบ่
หึงเนาะแต่ต้องหวดพุ่นเนาะ
สั่นเด้มันก็
ครับของเราต่องวดเลย
มันมันเออ
นั่นน้องโบมาแต่ต้องหวดพุ่นเจ็ด
แม่นค่ะ
ครับ
สองยังยังยังมาดังถือกับเขาเจ้า
อืมแจ้งว่าคุณยายไปเลาะมาแล้วบ่มี
ขันมันไปมันเพิ่นเพิ่นเจ็ดเจ็ดสี่นะ
เขาคืนหอดเงินพอมึงพุ่นโบ
อันไหน
มื้อเช้า
ขันมันเพิ่น
อันไหนพ่อ
วานเขามาคืนเลย
มันเพิ่นไปเจ็ดสี่เลย
เขารู้ว่าเตอเตออกมา
อาจจะมีเป็นเจ็ดสี่
เออ
มาคืนเงินเลย เอาเงินคืนให้เราเจ็ด
เจ็ดสี่
ออกเจ็ดห้าอาจจะไปเจ็ดสี่ก็ได้
สองสอง
โอ้ลงตัวหนึ่งเป็น
โอ
อืม
ห้าเจ็ด้สี่
เจ็ดเขาก็บ่ซื้อขายเท่าละเท่า
ครับก็ ก็มี เจ็ดสี่เพิ่มมาเก้าสอง
เจ็ด เออ
นะครับ
แต่ว่าเจ็ดสี่ก็ว่ามันให้ตักสุด
เก้าสองสองเก้าล่าง
ตักสุดก้อนมือ
กันหกสองสอง
ชุดชุดก่อนมีอยู่ครับพ่อ ชุดชุดเก่าๆเรามีอยู่นะฮะ
อืม
ที่เราต่องวดกันเนาะ
นี่
อันช่วงนี้เพิ่มไม่ได้นี่
ครับสามเจ็ดห้า
เพิ่มไม่มีแต่สามเจ็ดห้ากับเก้าสอง
เออ
ครับ
ค่ะ
ก็สองกับปล่อยไปจะผลนี่จะหมด
ค่ะ
ใช่
ก่อน
แม่นอยู่
อยู่ครับ
แต่ว่าเมื่อนี้แค่เพิ่ม
ก็คือที่มาชุดนี้มาสามเจ็ดห้า
ค่ะ สาม
ครับผม
ตก
เจ็ดห้าที่มาใหม่สามตัว
ตกเก้าวันเขียน
ครับสามตัว
ตรง
เลยตกเก้าวัน
นะฮะ
บ่ตรงเนาะพ่อกลับพร้อมเนาะ
เก้า
ครับไปนำเนี่ยแล้วแต่ผู้สื่อ
สามตัวกลับพร้อม พ่อแล้วกลับไปให้พร้อมอันพ่อกลับตัวใดเนี่ยค่ะ
ครับผม นี่แหละ
เดี๋ยวสิอ่านตัวกลับพ่อพ่อเขียนใส่เบียร์หน่อยไว้ สามเจ็ดห้าเจ็ด
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อนะครับผมที่พ่อได้ย้ำมาให้นะครับเนาะ ครับพ่อสมหมายนะฮะถูกจนซื้อวัวได้เป็นคอกเลยนะครับสองแสนสี่นะครับพ่อพี่น้องนะงวดเมื่อกี้ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับผม ครับวันนี้ทางช่องก็ได้มาหาพ่อตอนมืดๆนะครับผมเพราะว่าพ่อก็ขายของกลับมาก็มืดนะครับเนาะ ครับผมตัวเลขของพ่อที่เพิ่มมาสามตัวนะครับก็คือสามเจ็ดห้านะครับก็สามารถ ตัดตัดเล่นเอานะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็เก้าสองล่างนะครับหรือว่าหกสอง นะครับก็ลองพิจารณาดูหรือว่ากลับไปดูคลิปแรกนะครับที่เราต่องวดกันไว้นะครับ ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของพ่อสมหมายนะฮะ ครับเป็นตัวย้ำตัวเน้นนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ